คำถามที่หนึ่งเนี่ยแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับ
เซริวครับ
ชื่อจริงชื่อ
อาคาริน
นามสกุล
แพงาม
ครับตอนนี้เรียนชั้นอะไรครับ
ป.3ครับ
ป.3เหรอครับ ชอบไปโรงเรียนไหมครับ
ชอบครับ
ครับมีคำถามมาบอกว่าน้ำบัวบอกว่าโตขึ้นพี่ริวอยากเป็นอะไรน้ำบัวถามมา
อยากเป็นนักบินครับ
นักบินนะครับ
เพราะว่ามันแบบเหมือนจะเป็นผจญภัยไปสนามบินต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ชอบขับเครื่องบินเคยขับเครื่องบินไหมยัง
เคยจำลองแล้วครับ
อ๋อแล้วชอบไหมครับ
ชอบครับ
อ๋ออยากไปอีกไหม
อยาก
โอเค แล้วอาหารที่ชอบคืออะไร
ฮะ
ชอบกินอะไรมากที่สุด
ไก่
ไก่
อันนี้บอกตามตรงนะ
<chuckles> เออ ทำไมถึงชอบกินไก่มันอร่อยตรงไหน
อร่อยตรงกรอบ
<chuckles> ตรงกรอบเหรอ
กรอบ
ระหว่างไก่ที่ยายทำไก่ที่แม่ทำมันไหนอร่อยกว่ากัน
ทั้งสอง
<chuckles> ทั้งสองเก่งมากเนี่ยตอบเอาใจแม่เหรอครับ <chuckles> อา ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
พละกับศิลปะครับ
อืม ชอบเรียนศิลปะ ชอบวาดรูปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอยู่บ้านพี่ริวชอบทำอะไรครับ
กินกับนอน
กินกับนอน แล้วประดงประดิษฐ์
แล้วบางทีแล้วบางวันก็วาดรูปครับ
อ๋อแล้วประดิษฐ์ของอะไรมีไหม
ประดิษฐ์ครับ
อืม อันนี้คืออะไร
หมวก
อ๋อ หมวก face shield ใช่ไหมอื
ธรรมดา
ม
นี่ยังไม่ถึงแว่นเลเซอร์นะ
เหรอเดี๋ยวค่อยเลเซอร์เดี๋ยวค่อยเอามาโชว์ โอเคไหม แล้วมีอะไรจะบอก แฟนเพจไหม
ไม่
<chuckles> ไม่มี
ไม่มีครับ
อ้าวแล้วทำไมพี่ริวอยากทำไมพี่ริวถึงอยากมีช่องยูทูบเป็นของตัวเองหรือว่า มีเฟซบุ๊ก ไว้ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้
เพราะว่าผมคิดว่าการทำ YouTube มัน ก็เป็นเรื่องที่ดี
อืมครับ ดียังไงได้อะไรได้พัฒนาอะไรได้ทำอะไรบ้าง
ได้ไปดูที่ต่างๆ
อืม
พร้อมกับคนหลายคนที่ดูช่องอยู่
อืม
ได้แนะนำที่ต่างๆ
อืม <chuckles> โอเคงั้นก็ฝากติดตามก่อน ฝากติดตามยูทูบช่องตัวเองหน่อย
ฝากติดตาม YouTube ช่องเซริวพาเพลินด้วยนะครับ
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<chuckles>